โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นการ์ดตัวละครมีชื่อว่า นะครับ Evo Queen Scarlet นี่ครับก็ดูดู skill แล้วมันมี skill ที่ผมชอบนะผมว่าผมจะทำนะครับอีเวนต์นี้ก็แจก S ให้ใบหนึ่งแจก H ให้ใบหนึ่งมาเพื่ออะไรเพราะยังไงปกติมันหาห้าใบแต่นี่มันหาหกใบไงเออแจก S มาให้ใบหนึ่งก็ยังไงก็ต้องหาห้าใบก็เหมือนปกติอยู่ดีแต่ถ้าหาตัวอื่นอย่างเงี้ยเออโอเคเนี่ยแม่งเกือบคมคือคุณแจกมาคือแม่ จี เอ็ม มันแจกมามันคิดว่าอยู่แล้วแหละกูกูจะเพิ่มการ์ดให้มันหายากขึ้นไปอีกอะเหมือนแจกฟรีมาก็แบบเอามาเป็นให้ผู้เล่นแบบล่อให้ผู้เล่นทำอีเวนต์ไปงั้นๆแหละฉลาดชิบหายนะครับเออฉลาดชิบหายนะครับเนี่ยดูดิห้าปกติแม่งต้องเป็นสี่หรือเป็นสามอะไรแบบเงี้ยพวกการ์ดเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่แม่งเออห้านะครับมันส่วนตัวไอ้ Queen Scarlet เนี่ยคือหกนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูที่ประกาศดีกว่านะครับผมมันมี skill ที่ผมชอบนะผมคิดเลยคิดว่าผมน่าจะทำนี่ครับน่าจะทำอีเวนต์ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ skill นะครับก็คือเป็นเมื่อตกหรือก่อสร้าง landmark ของฉันนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดนะครับอัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดเนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยงมันจะตามไปนะแล้วพอไปถึงพื้นที่ว่างมันก็จะสร้างเป็น landmark แล้วก็จะหายไปละมั้งแต่ถ้าเป็นพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ ใบตกก็จะป้ายสีหรืออะไรยังไงนี่แหละผมอ่านมันดูอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอน รีวิวแล้วกันอันนี้ผมจะไม่ค่อยอธิบายมากนะครับอืม อันนี้เป็น skill เมื่อตก landmark หรือว่าก่อสร้าง land นะครับจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดนะครับถือว่าโอเคอยู่นะยังยังพอได้อยู่นะครับคือตก land หรืออะไรอย่างเงี้ยยังพออัญเชิญทหารการ์ดไม่ใช่แบบแค่สร้าง land อย่างเดียวถ้าแค่สร้าง land อย่างเดียวคือกากเลยนะครับเอออันนี้ยังพอเมื่อสร้าง land กับตก land นะครับยังได้อ่าแล้วก็มีเมื่อก่อสร้างสาม อาคารสามหลังนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับเมื่อไม่แสดงผลเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าพันธะก็คือ เป็นยานนั่นเองเป็นยานทองอ่ะเป็นยานสีทองอ่ะตัวอัปเกรดอ่ะนะครับผมแล้วก็ส่วน skill ที่สองนะครับเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับด้วยการทอยเต๋านะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานี่แหละผมชอบ skill นี้กับ skill อ่าอัญเชิญสัตว์เลี้ยงที่ผมว่าคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ผมเลยจะทำไว้นะครับแล้วก็ไอเนี่ยผมว่าโอเคนะไอหุ่นไล่กาเนี่ยเอาไปเล่นกับหมัดเตะไม่น่าจะโหดแล้วเมื่อไม่แสดงผลเพิ่มทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเมื่อไม่แสดงผลเพิ่มทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเล่นกับหมัดเตะหน้าหลังผมว่า น่าน่าจะเอาเรื่องน่าจะเอาเรื่องอยู่ไม่เออเลยเลยคิดตัดสินใจว่าทำอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูผมรีวิวก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะ ก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ เมื่อเริ่ม turn เพิ่มเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble ที่มีนะครับแล้วก็มีเมื่อเริ่ม turn ของฉันรับเงินคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีนะครับก็ประมาณนี้ของ skill นะครับไอเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มเกมเนี่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบไม่ใช่เมื่อเริ่ม turn เมื่อเริ่มเกมเพิ่มเงินหนึ่งร้อยหกสิบแต่ว่าต่อไปก็จะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะครับผมอ่ะถอดแต่ต่อละ turn ต่อต่อละ turn ต่อไปนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหมแล้วก็มีโกยเพชรพิเศษมาด้วยนะครับผม อันนี้อย่าลืมเข้าไปรับ S นะครับ S แจกมาในวัตถุดิบนะครับสำหรับใครที่จะทำนะครับผม อ่ะโกยเพชรอยู่ไหนวะ อ่ะโกยเพชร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 นี่ไงโกยเพชรวันที่หนึ่งมกรานะครับมีสองเวลานะครับก็คือเที่ยงถึงบ่ายบ่ายสองนะครับแล้วก็มีช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับวันที่สองมีแต่โกยทองนะครับส่วนวันที่สามก็มีเที่ยง นะครับถึงบ่ายสองนะครับโกยลูกอมดาวกับเพชรนะครับก็น่าจะโกยแหละนะครับหาเพชรคืนอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับเราหลักก็มีประมาณนี้ในร้านค้ามีอะไรบ้างอะ <coughs> โอ้โห มีเอสมาให้ด้วยนะครับอะไรวะเท่าไหร่วะหนึ่งพันเหรอไม่รู้เหมือนกันนี่ครับอ่ะโอเคนี่ครับเดี๋ยวผมไปสุ่มดีกว่าผมคิดว่ามันน่าจะ เล่นได้อยู่มันน่าจะอันนี้อยู่ผมชอบที่หมวกหุ่นไล่กานี่แหละนะครับอืมผมชอบไอ้หมวกหุ่นไล่กาเพราะมันจะเราจะสามารถใส่หมวกไทเทเนียมเข้าไปด้วยได้อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ไม่รู้จะหมดไปเท่าไหร่ขอแบบสักหมื่นหนึ่งก็โอเคนะ <laughs> สักหมื่นหนึ่งก็น่าจะโอเคเลย นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปสุ่มกันเลยป่ะ แพ็คแรกนะครับ ผ่านไปปั๊บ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  อะไรออกยากวะเฮ้ย ดูทรงน่าจะเป็นอะไรวะ ดูก่อนแป๊บนึงนะ ชึบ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 เดี๋ยวแป๊บนึงไปดูก่อนมันเป็นอะไรวะที่ออกยาก อ๋อเป็นไอ้นี่นี่หรอ คาถาเหรอคาถาออกยากใช่ไหม สิบหายแล้วสิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนะครับผมไปไปต่อ <laughs> ไปต่อขอพันละอันก็ยังดีนะคาถา อ้าวมาอันนึงนะครับคาถาเรานะครับผมเวยเวยให้บ้างเถอะมาคาถาคาถาไอ้สัตว์คาถามาสองว่ะเฮ้ย เหมือนจะเอาว่ะ เฮ้ยคาถามาหน่อย มาอีกไหม มึงมาหลอกให้ดีใจหรือเปล่าวะเนี่ยมึงชอบเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ชุบชุบชุบแล้วแม่งก็หายไปไอ้สัตว์ คาถาอยู่ไหนจ๊ะโอ้โห เกิดมาให้ตกใจเล่นๆใช่ไหมอุ้ยคาถามาอีกแล้วสี่แล้วครับทุกคน สี่แล้วสี่แล้ว สี่แล้วหรืออีเวนต์นี้มันจะอวยแล้ววะ สี่แล้วคาถาอยู่ใสเพื่อน เพื่อนคาถาเอ้ยห้าคาถาห้าแล้วไอ้สัสคาถาห้าแล้ว หกไหม ไม่หกบักซัด คาถามาไหมคาถาเดี๋ยวผมสุ่มไปอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปเปิดของดองดีกว่านะครับผม คาถาโอเคหกเฮ้ยแม่งอวยว่ะ <laughs> อีเวนต์นี้แม่งอวยว่ะ หกแล้ว อืมเดี๋ยวไปเปิดของดองดีกว่าไหมเผื่อของดองแม่งมาครบเลยเนี่ย หกแล้วหกแล้วหกแล้วอีกสักแพ็คนึงดีกว่าไหมอีกสักแพ็คนึงดีกว่าปะ คาถาอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนเอาอีกแพ็คนี้เพชรสุดท้ายแล้วกันนี่ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บบักซัดบอออกแม่งเอ้ยกดรับทีเดียวเลยไหม หมั่นไส้ <laughs> รับแพ็คการ์ดตัวละคร <laughs> รับแม่งให้หมดเลย เอาการ์ดเต็มมาเหรอ การ์ดเต็มเหรอ อ๋อการ์ดเราเต็มเหรอเนี่ยเพื่อน โอ้โห มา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 ไปต่อไปต่อไปต่อนี่ครับรับต่อรับต่อรับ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  โอ้โหมีแพ็คการ์ดเยอะจังวะ ปึ๊บปึ๊บไม่ต้องลุ้นละ <laughs> ขี้เกียจลุ้น <laughs> เอาเร็วๆไปเลย นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ชึบ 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 อ๋อมันกดข้ามได้นี่หว่าไอเวน ดูดิ ฟับแม่งเอ้ยคาถาบ่มีจักอันบักซัด โถเอ้ยอะไรไม่เอาไม่ซื้อ พอไปสุ่มต่อดีกว่าได้กี่อันแล้วอ่ะคาถาดูแป๊บหนึ่งนะ คาถาได้มาหกอันแล้วอ่ะขาดอีกสี่อันทุกคน มาคาถามาหน่อยเพื่อนคาถา คาถา โอ้โหคาถาไม่ออก ขอคาถาหน่อย โอเคเจ็ดอันแล้วนะครับผม คาถามา รอบหน้าผมแม่งไปเปิดในคลังเองดีกว่าวะเหมือนแบบเปิดแบบนี้แม่งแบบเหมือนไม่ได้เลยวะ โอ้โห หกแล้วหกแล้ว เพื่อนเพื่อนโอ้เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วคาถามา เจ็ดแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย คาถามาเพื่อนเร็ว โอเค นะครับขาดอีกสองอัน โอเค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 ขาดอีกอันนึงขาดอีกอัน <laughs> อีเวนต์นี้อวยวะ อีเวนต์นี้อวยวะ สัส นานๆทีจะอวยขอคาถาเลยได้ไหมอ่ะจบเลยเนี่ย คาถาโอ้โห คาถา คาถาไหมโอ้โหไม่ใช่ขอคาถาเถอะนะนะ กุยบอแมนบอแมนบักสัตบอแมน <laughs> คาถาหน่อย ขอเหอะสักอันหนึ่งนะ คาถาไปเปิดลูกอมดาวดูก่อนไหมวะเนี่ยฮะ คาถาไหม ผมไม่อยากเสียเบสแล้ว คาถาไม่ออกนะครับไปแซดไปลองแบบอ่าเสียลูกอมดาวดูก่อนวะ นี่ครับผม เผื่อแม่งฟุกไงเผื่อฟุกเผื่อฟุก เอ้าเหี้ยปะ คาถานะครับจบเลย คาถาปั๊บปั๊บปั๊บบักซัดบอออกแม่งเอ้ยไปต่อ <laughs> ขาดใบเดียวขาดใบเดียวเพื่อนใบเดียว มาเหอะนะ คาถา คาถาโอเคครับโอ้โหอีเวนต์นี่อวยไอ้สัส เฮ้ยอีเวนต์นี่อวยเราอะ แม่งนานๆทีจะอวยนะครับผมโอ้ยโอเคนะครับปิดไปเท่าไหร่เนี่ย ปิดไป ห้าพัน ห้าพันสองร้อยนะครับปิดไปห้าพันสองร้อยเพชรเป็นไปได้จังไดว่าแม่งปิดหน่อยว่าบักซัด รับก่อนรับก่อนเล่ นะครับเอ้ย นานๆทีจะปิดน้อยกับเขา อุ้ยแม่งเกือบกดผิดนะเนี่ย อ๋อนี่ไงไปนี่ครับเราได้แล้วนะครับผม ควีนสกาเลตนะครับอีโวควีนสกาเลตเรียบร้อยนะครับผมจะหาอัญมณีไม่คงไม่หานะครับผมเพราะมันตัวกากครับอีหานี่นะครับผมแม่งนะครับสู้น้องควีนสกาเลตเราก็ไม่ได้นะครับผมเออ ควีนสกาเลตมี buff ด้วยเนี่ยผมชอบที่ไอ ไอ้นี่แหละไอหุ่นไล่กานี่แหละนะครับกับ skill ทหารผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับก็โอเคนะครับอีเวนต์นี้นานๆทีจะอวย <laughs> นานๆทีจะอวย นะครับก็โอเคนะครับอีเวนต์นี้ก็อารมณ์ดีนะครับผมก็ ตอนแรกขอว่าหมื่นหนึ่งอย่างขอขอให้หมื่นหนึ่งอะไรสุดก็โอเคนะครับ ห้าพันสองร้อย เพชรก็เดี๋ยวรอผมดูรีวิวก็ได้นะครับรอดูรีวิวก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจหรือยังไงนะครับแต่ว่าผมว่าผมชอบหมวกหุ่นไล่กาว่ะเอยชอบเออเพราะมันยังใส่หมวกไทเทเนียมเข้าไปทับด้วยด้วยเออชอบไอ้ buff หุ่นมันเป็น buff ดิมันมันจะเรียกหมวกไม่ได้เป็น ไอ้ skill หุ่นไล่กาแล้วกันนี่ครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอชมคลิปรีวิวแล้วกันเนี่ยว่าน้องนี่โหดไหมหรืออะไรยังไงนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปละครับ